คุณผู้ชมคะวันนี้โอดี้นิวส์พาคุณผู้ชมมาติดตามค่ะการประชุมสัมมนาบริหารตำรวจภูธรภาค 8 ครั้งที่ 6 ประจำปี
90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็คงน่าจะตามนี้ ส่วนใครที่รู้ว่าเพื่อนกำลังเดินทางมาใกล้จะถึงอะไรก็บอกท่านผู้กำกับให้ด้วย
2559 กันที่โรงแรมเมโทรโพลภูเก็ตค่ะซึ่งวันนี้นะคะจะมีทางด้านพลตำรวจโทเทศาศิริวาโท
จะได้เช็คยอด ได้นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 มาเป็นประธาน แล้วก็มีเหล่าบรรดานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่โซนภาค 8 นะคะทั้ง 7 จังหวัดมาร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะคะ มีหลาย ๆ ประเด็นที่น่าสนใจแต่หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของมาตรการภาค 8 ปลอดภัยทุกวันทุกวัยสวมหมวกนิรภัย 100%ค่ะ ซึ่งวันนี้โอดี้นิวส์มาติดตามประเด็นนี้ด้วยว่าแต่ละจังหวัดตอนนี้เขามีการขับเคลื่อนโครงการนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สักครู่ติดตามกันได้ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 คณะตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 8 ที่ เคารพรักทุกท่านครับ ผมในนามของ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับรู้สึกยินดีแล้วก็ขอขอบคุณที่ ได้มีโอกาสต้อนรับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรียนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ประธานในพิธีที่เคารพ ตามหนังสือสำนักงานยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ระหว่างผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ประจำปีงบประมาณ 2559 เพื่อให้แต่ละหน่วยงานดำเนินการลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการภายใน
พลบุญสุวรรณ ร้อยตำรวจโทยุทธนาจิตจำนอง ร้อยตำรวจตรีบุญเชื้อสุธี ดาบตำรวจสุเทพสาย
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรายังเกาะติดบรรยากาศในพื้นที่ของโรงแรมเมโทรโพลภูเก็ตค่ะกับการประชุมสัมมนานะคะตำรวจภูธรภาค 8 ค่ะและวันนี้นะคะประธานในงานครั้งนี้นั่นก็คือทางด้านพลตำรวจโทเทศาศิริวาโทค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 นั่นเองนะคะหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะมาติดตามต่อกับท่านก็คือเรื่องของภาค 8 ปลอดภัยขับขี่ทุกวันทุกวัยในเรื่องราวของการสวมหมวกนิรภัย 100% ว่าตอนนี้ในพื้นที่ทั้ง 7 จังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะถามเรื่องของมาตรการสักนิดนึงโดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนความปลอดภัยทางท้องถนนในส่วนของภาค 8 เองเรียกว่ามีการกระตุ้นกันก่อนหน้านี้พอสมควรตอนนี้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะโดยภาพรวม
ครับในภาพรวมขณะนี้นะครับทุกตำรวจภูธรจังหวัดนะครับก็ได้มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับหรือว่าตามสถานศึกษาต่างๆตามโรงงานนะครับก็ได้มีการเข้าไปทำ MOU นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการตามโครงการที่เราวางไว้นะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในภาพรวมขณะนี้ผมคิดว่ากำลังไปได้สวยงามมากนะครับก็มีการดำเนินการนะครับมีการฝึกอบรมนะครับเราก็ส่งเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็อยู่ในช่วงขั้นที่1นะครับซึ่งอยู่ในการอบรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้นะครับซึ่งนิสิตนักศึกษาก็ดีนะครับ
ค่ะ
ตามส่วนราชการต่างๆก็ดีหรือว่าตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็ดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ค่ะท่านคะถ้าถามถึงเรื่องของการยกย้ายของเจ้าหน้าที่เองก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการยกย้ายตำแหน่งกันบ้างนะคะแต่สำหรับว่าในส่วนของการยกย้ายเนี่ยเรื่องของการปฏิบัติงานต่อเนื่องเนี่ยยังคงเป็นปัญหาไหมคะหรือว่าจะมีการสานต่อหรือเปล่าคะในแต่ละพื้นที่
ก็ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 8 เรานะครับก็จะมี จากหน่วยอื่นเข้ามาอยู่บ้างนะครับซึ่งผมก็คงจะต้องเรียกมาประชุมนะครับแล้วก็กำชับกำบัตรแล้วก็ให้เขาทราบแนวทางของเรานะครับว่าโครงการของเราขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้ว
ค่ะ
นะครับก็อยู่ในระหว่างการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ก็คิดว่าส่วนน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มีการสับพื้นที่กันก็คงจะไม่มีปัญหา
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ภาค 8 ของเราก็ดำเนินการมาครบถ้วนกันอยู่แล้วครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนรวมไปถึงในทุกพื้นที่ทั้ง 7 จังหวัดที่ยังคงอยู่ในการขับเคลื่อนโครงการนี้กันต่อค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ขอ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าโครงการภาค 8 ปลอดภัย 100% เนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่เราดำเนินการกันมานะครับหลายเดือนแล้วนะครับในระหว่างนี้ก็อยู่ในช่วงของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับเราจะไม่มีการจับกลุ่มนะครับเราจะมีการว่ากล่าวตักเตือนนะครับซึ่งขณะนี้นะครับทุกจังหวัดก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ ขณะนี้สถานศึกษาก็เปิดแล้วนะครับเราก็กำลังเข้าไปให้ความรู้นะครับกับนิสิตนักศึกษาโดยทั่วไปนะครับแต่ตามโรงอุตสาหกรรมต่างๆนะครับและหน่วยราชการต่างๆเราก็ได้มีการทำ MOU นะครับกับผู้บริหารของหน่วยงานต่างๆเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ฝากเรียนทางพี่น้องประชาชนนะครับว่า โครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับสำหรับครอบครัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นก็กรุณาให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราครับ
ค่ะและนี่คือเป็นหนึ่งเสียงของทางด้านผู้บริหารโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการความปลอดภัยด้วยความห่วงใยนะคะจากทางด้านท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ค่ะอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะเราจะไปสัมภาษณ์ทางด้านท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรกันบ้างนะคะถึงมาตรการภาค 8 ขับขี่ปลอดภัยทุกวันทุกวัยกับการสวมหมวกนิรภัย 100% นะคะสวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้การคะถามในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรกันหน่อยค่ะตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องของมาตรการการรณรงค์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อ๋อครับในการรณรงค์เรื่องโครงการปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกนะครับก็เป็นโครงการของตำรวจภูธรภาค 8 นะครับในส่วนของภูธรจังหวัด ชุมพรนะครับเราก็ได้ เริ่มดำเนินการมานะครับซึ่งในช่วงแรกตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับเราก็ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบแล้วก็หน่วยงานต่างๆองค์กรภาครัฐภาคเอกชน
ค่ะ
ต่างๆนะครับเห็นความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัยนะครับเพราะต้องยอมรับว่า ในพื้นที่ของเราเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุทั้งในภาพรวมของประเทศนะครับ
ค่ะ
ทั้งในภาพรวมในภาคเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุทั้งการสูญเสียชีวิต นะครับแล้วก็ร่างกายนะครับทุกพลภาพอะไรต่างๆเกี่ยวกับการไม่สวมหมวกนิรภัยมีจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ได้เริ่มรณรงค์มาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนามานะครับแล้วก็ในวันที่ 20 มิถุนาที่ผ่านมานะครับก็ได้ดำเนินการนะครับจัดทำ MOU นะครับในระหว่างหน่วยงานทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมาทำ MOU ในเรื่องเห็นความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัย ปลอดภัย 100% ในของจังหวัดชุมพรนะครับและในช่วงนี้นอกจาก ในภาคส่วนราชการแล้วที่เราเน้นก็คือตามสภ.ต่างๆไปรณรงค์เกี่ยวกับ ของในส่วนของหัวหน้าส่วนเช่นกันนะครับในส่วนของอำเภอต่างๆแล้วก็ในส่วนที่เราเน้นอีกทีหนึ่งก็ ในโรงเรียนนะครับ เน้นให้เด็กเรียนเห็นความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัย
ค่ะ
นะครับตรงนี้เราก็ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จะดำเนินการ ปรับอย่างจริงจังทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้นั่งซ้อนท้าย
ค่ะ
นะครับในเรื่องของต้นเดือนมกรา 60 นะครับซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของทางท่านผู้บัญชาการที่ให้เราดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงนี้เราก็อยู่ในการรณรงค์แล้วก็ตักเตือนมาตลอดนะครับในการดำเนินการตรงนี้ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยนะคะหลังจากที่มีการรณรงค์มีการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะคะกระแสเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็กระแสทั้งในภาคส่วน ราชการนะครับ เอกชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
นะคะก็ต้องขับเคลื่อนกันต่อไป
ครับ
นะคะเอาละค่ะทิ้งท้ายนิดนึงค่ะท่านคะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัดชุมพรแล้วก็ อีกหลายจังหวัดที่เหลือด้วยค่ะ
ครับไอ้เรื่องของการสวมหมวกนิรภัยเนี่ยมันเป็นการบังคับใช้กฎหมายมานานแล้ว
ค่ะ
นะครับ เราก็รณรงค์มาตลอด นะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนในเรื่องของเห็นความสำคัญของตัวนี้เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง
ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่ของผู้อื่นนะครับ บุคคลในครอบครัวอะไรต่างๆนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเริ่มต้นที่ครอบครัว เริ่มต้นที่ชุมชนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานศึกษาต่างๆ ต้องปลูกฝัง เยาวชนต่างๆนะครับ ให้รับรู้รับทราบตรงนี้เห็นความปลอดภัยตรงนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนจังหวัดชุมพรด้วยครับ
ค่ะ